สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่สนใจเรื่องการเฮ็ดเกษตรนะครับ ที่สนใจเรื่องความรู้ที่ลุงสมคิด ได้ถ่ายทอดได้แนะนำมาหลายๆคลิปแล้วนะครับพี่น้อง คลิปนี้ลุงสิมาเว้าเรื่องการปลูกชะอมนะครับ ชะอมเฮ็ดจั่งใดสิให้มันออกยอดหลายนะครับสิออกยอดหลายๆแล้วก็ออกยอดงามๆนะครับพี่น้องมีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับ สำหรับผู้ที่มีต้นชะอมอยู่แล้วที่มันสภาพโทรมนะครับมันบ่ออกยอดก็นี่ครับเฮ็ดตามที่ป้าเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละครับ ตัดแต่งนะครับตัดแต่งแล้วก็เอาใบออกให้เบิดนะครับพี่น้องอย่าให้เหลือใบนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ให้งดน้ำนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นหน้าแล้งที่เรา ให้น้ำอยู่ปกตินี่ให้น้ำระบบน้ำหยดหรือสปริงเกอร์ก็ช่างนะช่วงนี้ อย่าให้น้ำนะครับงดน้ำนะครับพี่น้อง เป็นอาทิตย์พู้นล่ะครับ จนกว่ามันสิแตกยอดน้อยๆออกมาซะก่อนนะครับแตกยอดน้อยๆออกมาซะก่อนแล้วเราให้น้ำเลยทีนี้ครับ ให้น้ำแล้วก็ปรับปรุงสภาพดินนะครับโดยการให้ปุ๋ยคอกนะครับพี่น้อง คือปุ๋ยคอกเป็นหัวใจหลักนะครับในการปลูกชะอมของที่สวนลุงนะครับ ตั้งแต่การรองก้นหลุมนะครับแล้วก็การ เติมปุ๋ยคอกใน รอบๆทรงพุ่มอยู่ตลอดนะครับระยะเดือนสองเดือนต้องให้เติมอยู่ตลอดนะครับเคมีนี่คือแทบสิบ่ได้ใส่เลยครับ สิใส่นิดๆหน่อยๆนะครับหรือแทบสิบ่ใส่เลยนะครับ สิใส่อินทรีย์เป็นหลักนะครับในการปลูกชะอมเนี่ยครับ ฟื้นฟูสภาพดินให้ให้เขา มีสภาพดินที่ดีเขาก็สิออกยอดให้เราตลอดปีนะครับ เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ ให้ผลผลิต ได้ตลอดปีนะครับนี่ครับ ก็คือปุ๋ยคอกนี่ลุงสิบำรุงอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้องเป็นเทคนิคในการปลูกชะอมนะครับเคมีนี่อย่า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 ไปเน้นนะครับให้เน้นอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยคอกเรามี ขี้ไก่หรือว่าผู้บ่มีขี้ไก่ก็ขี้หมูขี้งัวเราก็ได้นะครับ ใส่ โรยรอบๆทรงพุ่มนะครับพี่น้อง แล้วดินรอบๆนะมันจะเป็นดินที่มีคุณภาพนะครับคือจั่งซี้นะครับนี่แต่กี้ก็เป็นดินที่บ่ดีนะครับที่เป็นดินที่บ่ดีนะ พอลุงได้ใส่ปุ๋ยคอกประจำแล้วรู้สึกว่าสภาพดินมันสิฟื้นฟูนะครับ และเฮ็ดให้ชะอมแตกแตกยอดออกมาเป็นยอดที่มีคุณภาพนะครับ เป็นยอดที่งามนะครับ แล้วระยะการปลูกในสวนลุงนี่ลุงสิปลูกอ่า ระยะต้นหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ระยะแถวนี่สองเมตรห้าสิบนะครับ เป็นระยะที่พอดีพองามนะครับ ก็คือชะอมเขาสิแตกรากออกไปสิบ่แย่งอาหารกันนะครับ และยอดที่มันออกมาสิเป็นยอดที่งามนะครับพี่น้องเนี่ย สิออกยอดดกนะครับสิออกยอดดกแล้วก็งามเป็นยอดที่อวบนะครับ เอาไปขายก็ขายดีนะครับพี่น้อง ก็คือลุงบ่ได้ปลูกหลายนะครับปลูกอยู่สองแถว เพราะว่าในสวนลุงเนี่ยจะเน้นหลายๆอย่างนะครับ ก็คือลุงเคยแนะนำในหลายๆคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเราปลูกเองแล้วก็เราก็ขายเอง ให้มันมีหลากหลาย มีพืชหลากหลาย แล้วก็ให้รู้จักวิธีขาย เราจั่งสิอยู่รอดนะครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องที่สนใจอยากเฮ็ดเกษตรเพื่อ อ่า เลี้ยงดูครอบครัวนะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัวน่ะ ให้เอาแบบอย่างลุงไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ คือการปลูกอย่างละเล็กละน้อยผสมผสานนะครับ แล้วก็ให้รู้จักวิธีการเอาไปขายเองนะครับ โดยที่บ่ต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลาง บ่ต้อง บ่ต้องว่า อู้ ปลูกแล้วนี่สิเอาไปส่งให้ผู้ใดบ่ต้องคิดนะครับ ถ้าอยากอยู่รอดนะครับพี่น้อง ให้หาหม้องขายเล็งไว้เลยว่าเราสิไปขายไสซะก่อนนะครับ แล้วไปขายเอง อยู่รอดแน่นอนนะครับพี่น้อง ให้ลองเฮ็ดตามเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งพี่น้องยอดมันจะออกมาเป็นยอดที่ดีนะ เป็นยอดที่มีคุณภาพออกตลอดปีนะครับ บ่เคยหยุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ การปลูกชะอมบ่มีเทคนิคอิหยังมากมาย แล้วก็บ่ได้ใช้เคมีเลยครับ ผมจำได้ว่าผมใช้เทื่อหนึ่งตั้งแต่ตอนที่มันผมปลูกใหม่ใหม่นะครับ หยอด สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ไปนิดหนึ่ง แล้วก็ผมก็บ่ใช้เลยนะครับ คืออ่อยนิดหนึ่ง ตอนที่เขาเริ่มแตกยอดที่แรกตอนปลูกใหม่ใหม่นะครับ หลังจากนั้นคือใส่อินทรีย์อย่างเดียว ใส่ปุ๋ยคอกพยายามปรับสภาพดินด้วยปุ๋ยคอกในรอบๆทรงพุ่มเขานี่ครับ แล้วเขาจะออกมาเป็นยอดที่มีคุณภาพ แล้วก็ออกตลอดนะครับ บ่เคยหยุดนะครับ ก็คือถ้าผู้ใดมีต้นชะอมอยู่แล้วนะครับ หรือกำลังจะปลูกเนี่ย ก็ให้ลองเฮ็ดตามนี้เบิ่งนะครับ ถ้าไผมีต้นชะอมที่มันสภาพโทรมนะครับ ออกใบเหลืองๆนะ ก็ให้ลองฟื้นฟูด้วยปุ๋ยคอกเบิ่งนะพี่น้อง มันสิออกมาเป็นลักษณะจั่งซี้นะครับ ออกมางามนะครับพี่น้อง ออกมางาม มีคุณภาพดีนะครับ ให้เราสังเกตเบิ่งว่าตอนใดเราสิเติมปุ๋ยคอกนะครับ สังเกตใบแก่มันนะครับพี่น้อง ถ้าใบแก่มันมีลักษณะที่ว่ามันสีเขียวแต่ว่าบ่เข้มนะครับ เขียวจางๆ นั่นล่ะคือเราต้องการปุ๋ยอีกแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาขี้ไก่หรือหยังก็ได้โรยตามรอบๆทรงพุ่ม บ่ต้องใกล้เหง้านะครับพี่น้อง ให้ห่างโคนพอประมาณนะครับ เพื่อว่าเป็นการล่อให้รากเขาออกมาหากินไกลๆนะครับ อย่าไปโปะเหง้านะพี่น้อง คันโปะเหง้าคือบ่ถูกวิธีนะครับ อย่าไปโปะเหง้าเป็นอันขาด การให้ใส่เติมปุ๋ยคอกก็คือต้องใส่รอบๆทรงพุ่มไกลพอประมาณนะ ห่าง ห่างเหง้าห่างโคนอยู่ประมาณสองสามคืบก็ได้นะครับ ห้าสิบเซน โรยรอบๆนะครับ ตลอดนะครับ คือลุงนี่จะใส่ประมาณเดือนละ เดือนละเทื่อนะครับ หรือสองเดือนต่อเทื่อนะ ถ้า ถ้าลุงสังเกตว่ามันสีเขียวเข้มลุงก็สิบ่ทันใส่นะครับ ถ้าสังเกตว่ามันเริ่มใบจางๆนะครับ สีเขียวแต่ว่าจางๆ ลุงก็จะเติมนะครับ จะเติมปุ๋ยคอก แค่นี้ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ชะอมนี่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับ คือลงทุนน้อย กำไรล้วนๆนะครับ ปลูกทีเดียวเก็บกินหลายปีนะครับ ก็แนะนำอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ ขอให้พี่น้องเอาไปปลูกในสวนที่เป็นยืนๆไว้ในสวนนะครับ แล้วก็ปลูกแนวอื่นผสมผสานกันไปนะครับ เราก็อาจสิมีผักมาขายทุกมื้อทุกมื้อเราก็สิมีรายได้เพื่อมาเจือจุนครอบครัวนะครับ ต้นหนึ่งนี่ป้าเพิ่นเก็บกับลุงนะ เก็บนำกันนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่รู้ถ่ายก็เลยมีแต่ลุงถ่าย เพิ่นสิเก็บได้ต้นละต้นละกำใหญ่ๆเลยนะพี่น้อง ครับต่อรอบนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ขอขอบคุณหลายๆนะครับในการรับชมสวัสดีครับ